วิธีการเชื่อมต่อ xiaomi รุ่น pro กับมือถือนะครับ อันดับแรกเปิดตู้เซฟรอไว้เลยนะครับ ส่วนหน้าจอบนมือถือให้โหลดแอป Mi Home ไว้นะครับ เปิด Wi-Fi และ Bluetooth ทิ้งไว้ด้วยนะครับ เข้าแอป Mi Home นะครับ เราจะไปเซตเซิร์ฟเวอร์จีนก่อนนะครับ ไปที่ Region ให้เลือกเป็น Chinese Mainland นะครับ จากนั้นกลับมาที่หน้า Home นะครับ กดมุมบนขวาเครื่องหมายบวก Add Device ครับ หน้าจอจะโชว์ตู้เซฟที่อยู่ในระยะบลูทูธของเรานะครับ กดเลือกรุ่นที่เราต้องการได้เลย กดเซตสองค้างไว้ สองวินาที แล้วปล่อยมือออกครับ หน้าจอจะขึ้นการเชื่อมต่อมือถือ และเขาจะส่งรหัสตู้เซฟมาให้เรานะครับ ใส่รหัสตู้เซฟบนตัวเครื่องได้เลย ตามด้วยเครื่องหมายสี่เหลี่ยม หน้าจอจะขึ้นการเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วครับ สามารถเชื่อมต่อได้เลยครับ